ความเป็นมาของบุนเข้าสลาก ประเพณีแห่งความศรัทธาและความหวัง บุญเข้าสลาก หรือที่เรียกกันในชื่อเต็มว่า พิธีบุญเข้าสลาก เป็นประเพณีท้องถิ่นที่มีความหมายลึกซึ้ง และเป็นที่เคารพนับถือของชาวไทยในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในภาคอีสานและภาคเหนือ ประเพณีนี้ผสมผสานระหว่างความเชื่อทางพุทธศาสนา ความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และความหวังในชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งสะท้อนถึงภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของคนไทยที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติและจักรวาล ประวัติศาสตร์และที่มาของประเพณี รากฐานทางประวัติศาสตร์ ประเพณีบุญเข้าสลากมีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปี โดยมีรากฐานมาจากการผสมผสานของความเชื่อดั้งเดิม ศาสนาพุทธ และวัฒนธรรมท้องถิ่น คำว่าบุญในภาษาอีสานหมายถึง บุญหรือการทำความดี ส่วนคำว่าเข้าสลาก หมายถึง การใส่ข้าวหรือเครื่องสังเวย ลงในภาชนะเพื่อจับสลากหรือเลือกดวง การกำเนิดของประเพณีนี้เชื่อว่าเริ่มต้นจากยุคที่ชุมชนเกษตรกรรมเฟื่องฟู เมื่อคนในชุมชนต้องการวิธีการในการตัดสินใจที่สำคัญ เช่น การเลือกวันเพาะปลูก การแบ่งที่ดิน หรือการเลือกผู้นำชุมชน โดยเชื่อว่าการจับสลากจะได้รับการดลใจจากเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ตัดสินใจอย่างเป็นธรรมและถูกต้อง อิทธิพลของพุทธศาสนา เมื่อพุทธศาสนาเข้ามามีบทบาทในสังคมไทยมากขึ้น ประเพณีบุญเข้าสลากก็ได้รับการปรับปรุงให้สอดคล้องกับหลักธรรมทางพุทธ โดยเน้นการทำบุญ การให้ทาน และการปฏิบัติธรรม ทำให้ประเพณีนี้กลายเป็นกิจกรรมทางศาสนาที่มีความหมายทั้งในแง่ของการสร้างบุญกุศล และการสร้างความสามัคคีในชุมชน
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ